สวัสดี ยามเช้าของวันที่ 18 มกราคมนะครับ 2568 นะครับ ช่วงเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ด้านนู้นนะครับ เป็นทิศตะวันออก เช้านี้ก็จะมีหมอกนะครับ ที่สวนป่าขาดงของเรานะครับ อันนี้แปลงข้างๆ นะครับ หมอกหนามากนะครับ หมอกลงหนามากวันนี้นะครับ ยังไม่ทราบว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ น่าจะเย็นมากนะครับ เราก็อยู่ที่สวนป่าขาดงบ้านของเราเหมือนเดิมนะครับ ด้านซ้ายนี่เป็นแปลงนาของเรานะครับ เคย นี่ครับ ด้านนู้นนะครับ ที่มืดๆ นะครับ เป็นป่านะครับ หมอกหนามากวันนี้ โอ้ย อากาศเย็นจริงๆ ครับ ต้นนี้เป็นยางนานะครับ ยางนาดูปลวก เราจะเห็นว่าใบไม้ ช่วงนี้จะร่วงเยอะนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นที่ลุ่มหน่อยนะครับ จะมีความชื้นมาก มากกว่าข้างบนนะครับ มากกว่าด้านนู้นนะครับ ที่เคยถ่ายทำให้ดูหลังบ้านนะครับ ใบไม้ก็จะไม่ค่อยหล่นเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบ้างนะครับ แต่ไม่เยอะ ต้นนี้เป็นยางแดงนะครับ ต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้เป็นยางแดง ไม่ใช่ยางนานะครับ เป็นต้นยางแดงนะครับ ลูกเขาจะเหมือนลูกรักบี้นะครับ มีสองปีก เหมือนยางนานะครับ ต้นนี้ก็ใช่นะครับ เป็นยางแดง สองต้นนี้คู่กันเป็นยางแดง ก็โตได้ดีเหมือนกันนะครับ ยางแดง เป็นคันนานะครับ นี่คันนา บนคันนาของเราก็จะปลูกต้นไม้นะครับ ก็จะมีกล้วยด้วยนะครับ ตอนเริ่มแรกก็จะมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ จะมีนี่ด้วยนะครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวนะครับ เป็นกระเจียวหวานนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้เขาก็ ช่วงหน้าแล้งเขาก็จะ ใบก็จะแห้งลักษณะนี้ครับ <coughs> ขออภัยครับ ใบจะแห้งลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นกระเจียวหวาน แถบนี้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลย เราจะปลูกริมคันนาของเรานะครับ แซมกับต้นไม้ ก็จะมีพวกไม้แดงด้วยนะครับ ไม้แดง ไม้แดงก็จะโตได้ดีมาก ช่วงนี้ใบเขาก็หล่นเยอะครับ ไม้แดง โอ้ ผมรู้สึกหนาวเลยนะครับ อากาศเย็นมากเลยครับ เรามาถ่ายทำช่วงเช้า ผมจะให้ดูกระถินเทพาต้นนี้นะครับ กระถินเทพาต้นนี้ นี่นะครับ ซึ่งกระถินเทพาต้นนี้นะ ไม้ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยนะ ตรงนี้ด้านหน้านี่ครับ จะปลูกก่อนนะครับ นี่ครับ ที่เป็นแถวนี้ที่จะปลูกก่อนนะครับ ส่วนกระถินเทพานี่เกิดทีหลังนะครับ ต้นใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ ขนาดนี้ใช้งานได้แล้วนะครับนี่นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะครับ ต้นนี้ไม่ได้ปลูกนะครับ เขาเกิดเองนะ เกิดทีหลัง เกิดทีหลังพวกนี้นะครับ พอผมทำคันนาเสร็จ ผมก็เอาต้นไม้มาปลูก ส่วนกระถินเทพานี่เขาเกิดทีหลังนะครับ เกิดทีหลัง เป็นปีเดียวกันนั่นแหละฮะ อาจจะเป็นหลังประมาณสัก 2-3 เดือนอย่างนี้นะครับ ดูการเจริญเติบโตของเขา ต้นนู้นก็ใช่นะครับ มีต้นหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ ส่วนคลองตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำนะครับ เราทำคลองน้ำเพื่อให้น้ำจากนาข้างบนไหลผ่านตรงนี้นะครับ ไหลผ่านคลองตรงนี้นะครับ ไหลผ่านลงไปลักษณะนี้นะครับ ซึ่ง แปลงนาของเราก็อยู่ท่ามกลางสารเคมีนะครับ ซึ่งเราไม่อยากให้น้ำสารเคมีไหลเข้าแปลงนาของเรานะครับ เราก็เลยทำทางด่วนให้เขาตรงนั้นนะครับ เรียกทางด่วนนะครับ ต้นนี้เป็นกระบกนะครับ ต้นนี้เป็นต้นกระบกนะครับ ผมเคยเพาะต้นกระบกนะครับ เพาะไม่มีใครซื้อเลยนะครับ แถมยังไม่มีใครอยากจะได้เลยนะครับ ผมก็เลยเอามาปลูกเองนะครับ นี่ ต้นนี้ก็โตดีนะครับ ต้นนี้ <coughs> ต้นกระบกนะครับ ต้นกระบกคือ หรือต้นเพิ่มทรัพย์นะครับ เป็นต้นไม้ที่เมล็ดเขานะครับ เมล็ดเขาเนี่ย สัตว์เขาก็ชอบนะครับ วัวชอบกินนะครับ วัวชอบกิน กระรอก กระแตนะครับ ชอบกินพวกสัตว์ป่านะครับ ชอบกินเมล็ดเขา มนุษย์เรานะครับก็ชอบนะครับ เป็นเมล็ดที่ผมว่าอร่อยนะครับ แต่กินยากสักหน่อยนะครับ ต้องกระเทาะออกมา เอามาคั่วนะครับ อร่อยมาก หอมอร่อยนะครับ สมัยก่อนก็เด็กบ้านนอกก็จะกินเป็นกันทุกคนนะครับ เม็ดกระบกนะครับ เป็นไม้ที่ชาวบ้านเขาถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เขาถือกันนะครับ คนที่ถือนะครับว่าเป็นสิ่งที่เอาไปทำบ้านทำอะไรไม่ดีนะ มันบก มันรดนะครับ บกคือรดนะครับ แต่ผมไม่คิดเช่นนั้นนะครับ ไม้ก็คือไม้นะครับ ชื่อเขาก็คือชื่อเขานะครับ เราไม่คิดเหมือนเขานะครับ ผมก็เอามาใช้นะครับ เอามาใช้ได้นะครับ พอบางทีเขาเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อแล้วก็มีความรู้สึกว่าดีนะครับ จริงๆ ไม่ใช่นะครับ <laughs> เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ดีไม่ดีก็อยู่ที่เนื้อไม้นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ พอเอาไปเผาถ่าน ก็เอาไปใช้ได้ดีนะครับ พอเป็นถ่านและถ่านเขามีคุณภาพสูงนะครับ ต้นกระบก ทุกคนก็จะบอกคุณภาพดี ก็ชอบถ่านไม้กระบกนะครับ แต่พอเอาเนื้อไม้ไปใช้จริงๆ บอกไม่ดีนะครับ <laughs> แล้วแต่มุมมองนะครับ ความเชื่อนะครับ นี่เราก็ปลูกไว้นะครับ โตเร็ว เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ให้ใบเยอะนะครับ แล้วสำคัญนะครับ เวลาเขาโต ต้นโตๆ นะครับ อายุเยอะๆ นะครับ ก็จะมีพวกผึ้งป่ามาอยู่มาอาศัยนะครับ ผึ้งป่าชอบนะครับ ผึ้งป่าชอบอยู่ต้นกระบกใหญ่นะครับ แล้วก็ต้นยางนานะครับ ต้นยางนาใหญ่ๆ ก็ชอบนะครับ นี่เป็นไงครับ ถ้ามีไว้ก็ดีนะครับ นี่ป่าคะน้าแปลงนี้ผมปลูกเมื่อปี 2563 นะครับ ปีนี้ก็ 2568 เพิ่งเดือนแรกนะครับ ก็อยู่ประมาณ 4 ปีนะครับ โอ้ย หนาวครับ <coughs> อากาศหนาวมากเลยนะครับ นี่พระอาทิตย์โผล่มาแล้วนะครับ แต่หมอกก็ยังหนาอยู่นะครับ ถ้าเป็นเมืองหลวงเนี่ย คงไม่ใช่หมอกนะครับนะ ลักษณะนี้ถ้าเป็นเมืองหลวงนะครับ คงเป็น PM 2.5 หรือฝุ่นควันตามอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่ารถยนต์พวกนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ เมืองหลวงก็ PM 2.5 นะครับ พอ PM 2.5 มาก็ชาวบ้านที่เผาป่านะครับ ก็จะเดือดร้อนเป็นกลุ่มแรกนะครับ <laughs> เพราะเป็นกลุ่มที่ <coughs> เป็นกลุ่มที่ ผมจะพูดยังไง เขาเดือดร้อน เพราะว่าเดือดร้อนเป็นกลุ่มแรก เพราะว่าในมุมมองผมนะครับ เขาอาจจะไม่ได้ทำรายได้ให้กับประเทศนะครับ มากเท่ากับอุตสาหกรรมนะครับ อุตสาหกรรมนี่เขาก็จะทำรายได้ให้กับประเทศเยอะนะครับ พอทำรายได้ให้กับประเทศเยอะนะครับ ประเทศก็มีรายได้เยอะ ส่วนเกษตรกรก็ส่วนมากรัฐก็จะเป็นภาระของรัฐนะครับ เพื่อจะมาช่วยอุดหนุนนะครับ เยียวยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งหรือว่าอะไรต่างๆ น้ำท่วมหรือว่าช่วยเก็บเกี่ยวหว่านดำอะไรพวกนี้นะครับ รัฐก็จะมาอุ้มนะครับ มาอุ้มมาช่วย ก็ถือว่าเป็นภาระของรัฐนะครับ พอมีปัญหาเรื่อง PM 2.5 มา พวกนี้เผาป่าก็จะโดนเป็นรายแรกนะครับ ก็จะโดน <laughs> นะครับ ส่วนอุตสาหกรรมก็จะไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่นะครับ จริงๆ ผมว่าก็พอกันนะครับ ก็เน่าเหมือนกันนะ เหม็นเหมือนกันนะครับ <laughs> เน่าเหม็นเหมือนกันนะ ก็ปล่อย ควันพิษปล่อยสารเคมีทำให้โลกร้อน ทำให้เกิด PM 2.5 เหมือนกันนั่นแหละครับ เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะทำประโยชน์ในการสร้างความร่ำรวยนะครับ ให้กับประเทศ ก็เลยโดน <laughs> น้อยหน่อยนะครับ ส่วนชาวบ้านก็โดนหนักหน่อยนะครับ นี่ครับมนุษย์นะครับ เกิดฝุ่น เกิดควัน เกิดโลกร้อนขึ้นมาก็ มนุษย์ก็จะโทษกันเองนะครับ จริงๆ แล้วไอ้เรื่องนี้สัตว์ไม่เกี่ยวนะครับ ไอ้อย่างนกเนี่ยครับ นกนี่เขาไปขี้บนอากาศอย่างนี้นะครับ หรือว่าไส้เดือนอย่างนี้นะ มาขี้บนดินอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งถ้านกไปขี้บนอากาศแล้วก็สร้างผลเสียให้กับอากาศให้กับสิ่งแวดล้อมนี่ ผมว่านกตายหมดนะครับ คนฆ่านกทิ้งหมดเนี่ย เชื่อไหมครับ แต่ทีนี้เพราะว่ามันเกิดจากฝีมือมนุษย์ พอเกิดจากฝีมือมนุษย์ มนุษย์ก็โทษกันไปโทษกันมานะครับ ก็โทษชาวบ้าน โทษไร่อ้อย <laughs> โทษอุตสาหกรรมนะครับ ก็พวกนี้ก็เป็นตัวก่อปัญหานะครับ ก็เลยต้องโทษกันไปโทษกันมา แต่จริงๆ แล้วก็ถ้าเป็นสัตว์ก่อปัญหานี่ผมว่าซวยแน่ สัตว์ตัวไหนก่อปัญหาแบบนั้นซวยแน่ เจอมนุษย์ฆ่าทิ้งหมดเนี่ย <laughs> นะครับ <coughs> นะครับ ส่วนมากปัญหาพวกดินเสื่อมโทรมนะครับ น้ำเน่าเสีย อากาศเป็นพิษพวกนี้นะครับ ก็มีแต่มนุษย์ทั้งนั้นแหละครับ ที่ทำลายนะครับ ป่าไม้พวกนี้นะครับ วันหนึ่งมนุษย์เยอะขึ้นนะครับ ก็จะแย่งที่อยู่กับสัตว์นะครับ สัตว์ก็จะเสียเปรียบนะครับ เพราะมนุษย์ก็เก่งกว่านะครับ ตั้งฉายาให้ตัวเองเป็นสัตว์ประเสริฐยังได้เลยนะครับ <laughs> บางครั้งก็ไม่รู้ว่าประเสริฐตรงไหนนะครับ นี่ครับยางนา ริมนี้ก็จะดูดีนะครับ จะดูต้นใหญ่ โอ้ย ผมหนาว รู้สึกหนาวมากนะครับ เนี่ยจะดูต้นใหญ่ ต้นใหญ่โตมากนะครับ เขาอยู่ริมๆ จะได้รับแสงแดดนะครับ หมอกเริ่มจางนะครับ นี่ครับ สวนป่าของเราเมื่อก่อนก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นโล่งๆ ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เป็นโล่งลักษณะนี้เลยนะครับ แต่พอเรามาปรับเปลี่ยนเมื่อปี 62 นะครับ โซนด้านนี้เราทำเมื่อปี 63 นะครับ โซนด้านนี้ทำเมื่อปี 63 ส่วนด้านบนนู้นนะครับ ทำปี 62 นะครับ เราทำมาปลูกสองครั้งนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็สบายไปหน้านะครับ ไม่ลำบากไม่เหนื่อยแล้วนะครับ เพราะว่าต้นไม้เขาเริ่มโตแล้วนะครับ เราไม่ทำหญ้าไม่ตัดหญ้าให้เขาก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะเขาโตแล้วนะครับ สามารถดูแลตัวเองได้นะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ ก็จะต้นไม้ใบหญ้าก็จะผลัดใบนะครับ นี่เขาเริ่มออกแตกยอดใหม่นะครับ เนี่ย ยังร่วงไม่หมดนะครับ เป็นต้นมหาดนะครับ ต้นมหาดต้นนี้ให้ลูกดกมากนะครับ เป็นผลไม้ป่าที่ผมชอบนะครับ ผมว่าอร่อยนะครับ มีรสหวานอมเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวๆ หวานๆ อร่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลา ซึ่งเราเลี้ยงปลาเอาไว้นะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่ป่านะครับ มีปลากินด้วยนะครับ นี่ครับ ริมบ่อของเราก็จะทำเป็นคันใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็ปลูกริมบ่อก็จะเป็นยางนานะครับ ตรงกลางนี่เราจะใส่พะยูงเข้าไปนะครับ ตรงกลางเป็นต้นพะยูงนะครับ ส่วนริมด้านนี้ก็จะเป็นยางเหียงนะครับ ซึ่งยางเหียงก็เป็นบ้านของเขาเลยแหละครับ เป็นบ้านของเขาเลยนะครับ ยางเหียง นี่ โตดีเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เป็นทางด่วน ซึ่งน้ำสารเคมีก็จะไหลผ่านตรงนี้นะครับ ลงข้างล่างเลยนะครับ ลงแปลงข้างด้านล่างเลยนะครับ เพราะว่าด้านนี้เป็นนาข้างบน น้ำก็จะไหลมาผ่านนาเรานะครับ เราก็จะให้เขาเข้าเส้นนี้เลยนะครับ เก็บบรรยากาศยามเช้าช่วงหน้าแล้งนะครับ มาฝากนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ